ของไทย
ได้จุดมุ่งหมายไหมเลยบ่ ฮะ เออ คนทาง อืม จอดปั๊มบ่ จอดปั๊มบ่เนาะ <laughs> โอ้ ขี่มาแมงมีหมองเดียวเนาะโดดๆเลย โล่งเบิดเอามีห้องน้ำห้องเดียวเนาะ สุดอีหลี <laughs> มีหยังนี่ เอาอยู่บ่ ลองดู
อันนี้อันเห็นอยู่นี่ติครับ
อยู่นี่ในหมู่บ้านแม่นสตังหู้สตังแดง
ปืนก็มีเนาะ
ใจปืน โอ้อันนี้เป็นของเก่าของโบราณบ่แม่นบ่
แม่น
ของที่เพิ่นค้นพบ
อันเพิ่นเห็นอยู่นี่ว่าซั่นว่านี่ก็มี
โอ้
ไทยด้วย
ข้างหลังก็เป็นเรียนพุทธดอกจังใดนี่ครับอัน
นี่เป็นห้อยปืน นี่เป็นปืน
เชี่ยวยังไง
เพิ่นเอิ้นว่าจังใดก็
อันนี้เป็นชิงเป็นฉาบบ่
เชี่ยวยังไง
พระปิดตา
เขี้ยวหยังนี่ครับ
ของกู นี่เป็นจังได
เป็นแขว
นี่ของกูเป็นแบบนี้แต่ว่านี่เป็นแบบ
หัวครับแขวควาย
อ๋อ
มันมุน เรื่องว่าเพิ่นบ่
อันนี้แขวต่ำมันแขวหน้า
ป้องกันเพิ่นยังบ่
แขวหลัง
มีดอยู่
โอ้ ชุบเหล็ก
โอ้ว่าเพิ่นพระเพิ่นมี
แช่น้ำเนาะ
เหรียญเพิ่น เหรียญเพิ่นพบอยู่นี่บ่
อันนี้มันเป็นอิหยังเพิ่นว่าเพิ่นเห็นอยู่นี่เบิดเนาะ
พบนี่
อยู่นี่ครับอยู่นี่ตัวใดบ่เห็นก็ใส่เครื่อง ดึงเอา
ซุ่มเหรียญซุ่มหยังจังซี่ติครับ
แม่นครับเหรียญเฉพาะเหรียญในจังซี่ก็เป็นรัชกาลที่8
ใช่ครับ
รัชกาลที่8เนี่ยที่บุก25สตังค์
25ตังค์
แล้วก็สตังค์แดง ก็ 1สตังค์รัชกาลที่ 8
มีอยู่เด้ ได้อยู่ในบ้าง
ก็เป็นรูปอันนี่ตัวคุด
โอ
นี่ก็รัชกาล้ที่8สิช่วงรัชกาลที่8เมื่อ
นั่นเนาะ
รัชกาลที่8
นี่รัชกาลที่9ก็ได้อยู่นี่กัน
นี่น้ำกูก็มีรัชกาลที่8 เหรียญ
มันจะเชื่อมโยง
อัน
รูปคุด
กันนะ
นี้รัชกาลที่เลย
8กับ
รูปคุด
ขุดบ่เห็นบ่
ข้างหลังสิเป็นคุด
โอ้นี่แม่เรียนหอนม
คือเป็นจั่งซี้วะ
ตะกรุดเก่าก็ได้อยู่นี่ได้สองเส้นได้สามอัน
โอ้ทราบ
เอาอันนี้ไว้ให้เพิ่น
อันนี้ได้มาจากห้อมน้องตานา
เครื่องผม
อันนี้ได้อยู่นี่
อันนี้
อืม
นี่เดือนนี้ อันนี้หยังเหรียญในแต่ในวังเหรียญนี่คือกันแหละรัชกาลที่8ที่9นี่แหละ
อิหยังอัน
จะอยู่ช่วงนี้ละ
รัชกาลที่5บ่ได้ว่าพลาด
เสียงมันน่ะ
โอ้
ครับ
อันนี้อิหยังนี่
ยหายากนี่เอาเครื่องตรวจตั้งแต่มาขายของตั้งแต่น้ำอยู่ทั้ง
มึงนี่
เหรียญแพทย์
คนยังบ่พอ
เอาวันนี้ผมไปในวังแม่พลาดแต่บ่ได้
อันนี้อิหยัง
ตะกี้ติ
เหรียญรัชกาลที่5
บ่พอ
เป็นอิหยังน่ะ
ถ่ายไปดูถ่ายไปดู
ใส่เบิ่งไทยไป
เหรียญเอียงวะ
หลัง
ข้างหลัง จังเอาไปศึกษา งามอยู่ อ่านว่าจั่งใด
มันรถไฟเก่าจริง
แม่นรถไฟ
เบิ่งห้อยปืนอันนี้สนใจนี่วะ
<laughs>
ปืนโปครับ
พี่
แตกออก
ผมว่าสนใจพี่ว่า
ยิงปืนแตกได้แล้วนี่
ปืนโปะสมัยก่อน ลูกมันขายไปแล้วลูกมันได้มาสอง
นี่ลูก อย่าย่างเร็วเด้อ สะพานข้าม แต่ว่าบ่มีน้ำนี่มีสะพาน คนหลายๆ
ก็ยังชิวๆผู้เดียวเลย
เออแล้วยางกูเดียวเนาะ
ชิว
<laughs> ได้ธูปได้เทียนครับได้ดอกไม้ เออ
โอ้พี่แต่ว่าบ่มีครูมานำเหรอ
แม่นแม่นแม่นมันมีแต่ครูแค่นั้น ขึ้นแล้ว
คือใส่สดแล้วว่า
Okay.
บอกรถก็ว่างอยู่นะ
<laughs> ฮ้อนฮ้อน
พี่แอมเลยนะ
โฮม โฮมเลยอีสวกตาเฮาเนาะซุมกระจกกังโฮมมา
ยังดีเด้อมันสูงขึ้นสูงขึ้นเด้อนี่
แม่นบ่
รู้พวกด้วย
เอาหยังคือมีอันนี้วะ คือมีฮอดไอ้ อุปกรณ์ ลงน้ำแหม
เนี่ย ตัวแดกว่าเบิ่ง
แม่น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 พุ่นน่ะ ธาตุแม่นบ่
แม่น
ซุมบักจกซุมเสียม อุปกรณ์เครื่องครัว
มีสองบันลัง ใส่อยู่ใส่อีกว่าคุณ
เออพุ่นน่ะวัดหนึ่ง
จังหวัด
ขี่เรือติ
นี่ที่เรียก
มันเป็นวัดเก่าครับที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำครับ นานๆทีมีครั้งครับ ถามชาวบ้านแถวนี้แหละ อันนี้น่าจะเป็น เฮ้ยเป็นอิหยังวะเป็นโบสถ์ติวะ โอ้ ถอดถุงเท้าพร้อม ถอดถอดนั่นน่ะถอดก็ถอด ถอดรองเท้าก่อนอึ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 โอ้โอ้ตะปูสีแม่งเลย
ตกน้ำ
ว่าเป็นโบสถ์บ่
เสียงเสียงเสียง ถึงว่าอยู่ด้วย
แม่นครับ เงินร้อยกับแลกกับเลขรางวัล12ล้าน นี่ซื้อสองใบ ซื้อใบเดียวร้อยหนึ่งเนาะ
ฝนเริ่มมาแล้วบ่นะ
จังหวะ
ฝนมาแล้วดิ
จังหวะบ่เดี๋ยว
แม่นบ่
โอ้ยังเกือบบ่ได้ใส่อยู่แห่งพากันย่าง บ่ว่าเดี๋ยว
เขาเจ้าเลี้ยงอีดบ่นี่ แม่นบ่ มันเขาเจ้าเลี้ยงอีดบ่หรือว่าเพิ่นเฮ็ดหรือมันเป็นจั่งซี้
เขาเลี้ยงอีกก็ได้ตัว บ้าเนาะ เลี้ยงได้ก็ได้ตัว พวกเลี้ยง เข้าไปไว้ก่อน
โอ้
แล้วจังไปนั่งถาม
ไป ไปไหว้ ไปเฮาไปไหว้ไปไหว้
ก้อนหินเนาะ
แม่น ก้อนหินล้วนๆเลยครับ
ครับมาแตะฝุ่นนะครับวังเอง
พระที่ไปอยู่ไสล่ะเห็นบ่ว่าซุ่มเข้าไป
ดังดีดังดีดังดี
สัตว์
ดังม่วนเหรอวะ ตีม่วนเหรอวะ ว่าเด้อ
ว้าดังม่วนแต่ว่า ลงไปยัง